ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนคัดหุ้นแบบง่ายๆเลยตาม flow chart ที่ผมขึ้นไว้หน้าปกคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทีละขั้นตอนนะ เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวผมจะแจกแบบไฟล์ภาพที่มันแตกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ตัว Canva ไว้ให้เลยนะครับ ก็เข้าไปสามารถดูได้เลยนะครับ จะเป็นภาพที่ชัด แล้วก็สามารถอ่าน แล้วก็วันนี้ก็ลอง recap พร้อมไปกับผมก็ได้ ไปแบบ คร่าวๆไปแบบสั้นๆนะครับอ่ะมาเริ่มอันดับแรกเลยไม่ต้องพูดเยอะนะครับ วันนี้จะไม่ต้องมา reverse DCF ไม่ต้อง DCF free cash flow to the firm equity หรือว่า dividend อะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีการคำนวณ มีแต่การใช้ตรรกะอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ มาเริ่มอันดับแรกเลย การคัดหุ้นเข้าพอร์ตแบบง่ายๆนะครับ สไตล์ผมเลยนะครับ ที่ผมจะสอนทุกคนนะก็คือคัดจากดัชนีเลยง่ายๆเลยนะครับ ดัชนีของตลาดอเมริกานะครับ หลักๆมีอยู่ 3 ดัชนีเนาะ S&P 500 Dow Jones NASDAQ อันนี้รู้กันอยู่แล้วเป็นพื้นฐานอ่ะมาดูดัชนีแรกเลยอ่ะแล้วจะมีคนถามว่าคุณเอิร์ธทำไมเราต้องคัดจากดัชนีล่ะอะไรนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาดูประวัติเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้วของ S&P 500 นะครับ คือคณะกรรมการเนี่ยเขาเลือกหุ้นแบบดูจาก การเงินเนาะสภาพคล่องมูลค่าของบริษัทต่างๆ ความสามารถของการทำกำไร คือเขาเช็คมาหมดแล้วกว่าจะมายืนใน S&P 500 ได้นะครับ ดูอย่าง 10 อันดับแรกก็ได้นะครับ ดูอย่าง Nvidia Microsoft Apple Amazon Meta AVGO Google Berkshire Hathaway ของปู่นะครับ แล้วก็ Tesla นะครับ อันนี้คือ 10 อันดับแรกนะครับของ S&P 500 มูลค่าบริษัทรวมกันเนี่ยไอตัวกลุ่ม Mag 7 เนี่ยนะครับมากกว่า GDP รวมกันไม่รู้กี่ประเทศนะครับ อันนี้คือบริษัทอันดับโลกนะครับ แล้วถามว่าไอตัว Mag 7 เนี่ยยังไปต่อได้ไหมนะครับ ลองไปอ่านโพสต์ใน Facebook ที่ผมเขียนก็ได้ ทุกบริษัทแทบจะทุกบริษัทนะครับ ลงทุน CapEx หนักมาก ๆ โดยเฉพาะ Amazon ลงทุนใน AI Infrastructure ประมาณ100กว่า billion หรือแสนล้านเหรียญนะครับ ถ้า CEO เราเนี้ยเขาไม่เห็นศักยภาพในการเติบโตของอนาคตนะครับ เรื่องของ AI Infrastructure วางโครงข่ายเอาไว้พัฒนาชิป Trainium แล้วก็ไปร่วมมือใน AI Bootcamp ของอาบูดาบีอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าขยายไปยังยุโรป หรือว่าข่าวล่าสุดที่ มีไปวางโครงข่ายในอังกฤษอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นยุคเริ่มต้นของ AI เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเราถือหุ้นในไส้ในของ S&P 500 ระยะยาวจะขาดทุน แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องถือด้วยความเข้าใจก่อนนะครับว่าหุ้นตัวไหนมีศักยภาพจริง หรือว่าหลอกขึ้นมานะครับเป็น false narrative ก็เราก็ต้องเช็ค execution เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันอ่ะมาดูตรงหัวข้อนี้ก่อน ดูดัชนีตัวต่อไปก็ได้นะครับ อย่าง Dow Jones นะครับ 30 บริษัทที่เป็นตัวแทนของเศรษฐกิจอเมริกาเลยนะครับ เริ่มต้นจาก Goldman Sachs Microsoft Caterpillar นะครับ Home Depot แล้วก็ไล่เรียงมาเลยนะครับ จนถึง McDonald's อันนี้คือ 10 อันดับแรกที่ผมยกมานะครับ จริงๆ มันมีไส้ในประมาณ 30 ตัว แล้วก็ S&P 500 ก็จะมี 500 ตัวเนาะแต่ผมอะพยายามให้เห็นภาพก่อนว่าเวลาเราคัดอะเราคัดจาก 20 อันดับแรกหรือ 10 อันดับแรก แล้วก็กระจาย ETF เอาก็ได้ อย่าง SPMO เนี่ยนะครับก็เป็น S&P 500 เหมือนกันแต่คัดจาก Momentum Momentum ในช่วง 6 เดือนก่อน หรือว่าก่อนที่จะ rebalance นะครับก็จะมี Nvidia Meta Amazon Broadcom Tesla JP Morgan นะครับ พวกนี้จะเป็น Momentum ที่ดันขึ้นไปได้อีกนะครับ ที่กองเขาคัดมาตามเกณฑ์ของเขาเนาะอ่ะ ไอตัวสีแดงเนี่ยก็จะเป็นฝั่ง growth นะครับที่จะเป็นหุ้นเติบโตที่เราสามารถคัดได้นะครับ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ไม่ได้จำเป็นต้องยึดติดอยู่แค่ กองละ 10 ตัวนะครับ คุณจะไปคัด ETF จากตัวอื่นก็ได้ SCHG ก็ได้ SMH ก็ได้ที่เป็น Semiconductor แล้วแต่คุณเลย อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วเรามาดูฝั่งของ Defensive แล้วก็ Safe Haven นะครับ ที่ก็จะมีConsumer Staple ก็จะนำด้วย Walmart แล้วก็ Costco PG แล้วก็ Coke นะครับ ไปถึง TGT เลยนะครับ มาดู ETF XLV นะครับ ก็ เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดนะครับ ไม่ได้แค่ประกันอย่างเดียวก็จะมีเทรนด์ในอนาคตอย่าง GLP-1 นะครับ ก็จะนำด้วย Lilly แล้วก็ Johnson Johnson AbbVie UNH อันนี้ก็ประกันสุขภาพอันดับหนึ่งตอนนี้ไม่รู้อันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะ <laughs> ปัญหาเชิง thesis ก็ยังคาราคาซังอยู่นิดหน่อยนะครับ เรื่องการฟ้องร้องอะไรเงี้ย แต่ระยะยาวผมเชื่อว่าก็น่าจะข้ามผ่านไปได้แหละนะครับ แล้วก็มี ISRG นะครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์แบบผ่าตัดเนาะ อันนี้ก็เป็นโลกอนาคตเหมือนกัน แล้วก็ Safe Haven อันนี้สำคัญมากก็คือทองคำ BTC พันธบัตรนะครับ อ่ะ จบไป part แรกนะครับ เราไปดูต่อไปนะครับ ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เป็นฝั่ง growth นะครับ แล้ว เป็นหุ้นเติบโตเนี่ย แต่มันมีความผันผวนสูงมากนะ คัดจากหุ้น tech ระดับโลกเลยที่ผมคัดมานะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ แล้วก็พร้อมมี Momentum ด้วย เนี่ยผมให้ 3 อย่างเลยนะครับ ก็คือเป็น tech ระดับโลกตัวแทนเศรษฐกิจอเมริกาอีก แล้วก็พร้อมกับดัชนีที่เป็น Momentum ด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าเก็บเนี่ยเราก็ต้องรู้จักนะว่าเป็นบริษัทระดับโลกมันไม่ได้ มีธุรกิจแค่ภายในประเทศเนาะ เหมาะสำหรับคนที่อยากปั้นพอร์ตด้วยนะครับ ให้โตขึ้นไวๆเลย จากการที่มีบริษัทเนี่ยนำกำไรลงไปลงทุนซ้ำให้หุ้นมันเติบโตได้เรื่อยๆ เช่นแบบอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเนาะว่า Amazon นะครับลงทุนใน Infrastructure เนี่ยประมาณ100กว่า billion นะครับ รอการ adoption roll out เมื่อไหร่ก็อาจจะสร้างกำไรในระยะยาวได้ แต่ในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นตัวเงินตรงนี้ก็อาจจะทำให้กังวลเล็กน้อยเรื่อง capex มันกดดันได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ระยะยาวนะครับ ผมเชื่อวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยในหุ้นเติบโต ถ้าเราเชื่อ execution จริงนะครับ unit economic ที่มันเกิดขึ้นจริงมันสามารถ proof ได้ ก็เหมาะกับการถือหุ้นเติบโต แต่มันก็จะมีความเครียดนิดนึงนะครับ แล้วก็รับความเสี่ยงได้สำหรับตัวเองแล้วก็ของบริษัทนั้นๆด้วยนะครับ อย่างเช่น UNH เนี่ยที่ผมบอกไปว่า thesis มันเริ่มมีความกังวลเนาะแล้วถ้าเราติดดอยหนักจริงๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหาจุดนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ ควรประเมินมูลค่าของแล้วก็มอง optionality ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มเนี่ยเราค่อยๆศึกษาผ่าน Facebook ของผมก็ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่ประเมินมูลค่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จใน การลงทุนเหรอไม่เกี่ยวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวเลย เรารู้พอเป็นพิธีแล้วกันว่าจุดไหนถูกจุดไหนแพงนะครับ เรา reverse DCF เราดูขนาดของตลาดเนี่ยตลาดต้องการอะไรขนาดเท่าไหร่นะครับก็ดูประมาณนี้คร่าวๆ ไม่จำเป็นต้องจบ corporate finance เราค่อยลงทุนก็ได้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ขอแค่เข้าใจคอนเซปต์แล้วกันนะครับ ว่า margin of safety คืออะไร การซื้อในราคาถูกเนี่ยมันวัดจากอะไร แค่ไม่ใช่มองแค่ PE นะครับ ถ้ามองจาก PE อันนี้สอบตกทันทีนะครับ แล้วก็มีการต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ หรืออย่างน้อยเนี่ยไตรมาสละครั้ง ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาดูแล้วว่าบริษัทเนี่ยจะไปทิศทางเดิมไหมจากที่เราคาดหวังนะครับ จะได้ปรับตัวจัดการ risk ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จำกัดสัดส่วนวางแผนเรื่องนี้ให้ดีด้วย แล้วก็เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่ง growth นะครับที่เราต้องรู้ เสร็จเราไปดูฝั่งของ กลุ่ม cash compounder นะ แล้วก็ไอ้ที่มันมีปันผลด้วย แล้วก็เป็นฝั่งของ safe haven ด้วยนะครับ มันเหมาะกับการเก็บนะครับไว้ลดความผันผวนในพอร์ตนะครับ อย่างเช่นเราถือพอร์ตสมมุติว่าในพอร์ตของเราเนี่ยมันมีเทคโนโลยีเนาะเพราะช่วงนี้ตลาดมัน risk on ถูกต้องไหม คนก็จะถือเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะมากๆ เช่นแบบ 100%เลย 80%นะครับ เพราะฉะนั้นความผันผวนมันจะเยอะโคตรๆนะครับ อย่างช่วง rebound ใหม่ๆ ช่วงเมษายนเนาะ เรารู้ว่าตลาดมันกำลังจะฟื้นหลังเมษาเนี่ยประมาณพฤษภาเนี่ย ผมตลาดมัน risk on เนาะ ทุกอย่างมันแบบเริ่มดีขึ้นออกไปแนวโน้มที่ดีอะไรเงี้ย ผมก็จะถือ เทคโนโลยีประมาณอยู่ประมาณ 80%เลย ผมก็จะได้กำไรเยอะมากๆ แต่ถ้าช่วงความผันผวนประมาณเนี้ยตลาด risk แบบ control นิดนึงนะครับ ผันผวนเป็น sideway อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่เก็บกลุ่มพวกนี้เอาไว้นะครับ อย่าง Walmart Costco นะครับ มันเป็นของใช้จำเป็นอยู่แล้วนะครับ เวลา tech มันปรับฐานลงอ่ะ กลุ่มพวกนี้มันจะวิ่งสวนขึ้น เพราะว่ากลุ่มพวกนี้มันเป็นเหมือน cash compounder มันสบายใจทุกคนยังไงก็ต้องใช้ บริการที่นี่อยู่แล้วนะครับอย่าง MO นะครับก็เป็นบุหรี่ หรือแม้กระทั่ง TGT ก็อารมณ์เหมือนโลตัสบ้านเราแหละนะครับก็มันเป็นของใช้จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็จะย้ายสินทรัพย์จาก tech เนี่ยนะครับ shift ไปทาง defensive มากขึ้นอย่าง Healthcare ก็เช่นเดียวกันนะ อย่าง Lilly นะครับJ&J AbbVie ก็เพิ่ง all time high ไปเช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราที่เรารู้สึกว่าตลาดหุ้นมันเริ่มแพงแล้วอย่างแบบเทคโนโลยีนะครับ เราก็สามารถ rebalance port เนาะเพื่อให้ เก็บกำไรบางส่วนให้มันล็อกกับความเหมาะสม สมมติว่าเราตั้งการ rebalance เอาแบบภาพง่ายๆเนาะเรา rebalance สมมติว่าเราตั้ง NVIDIA เนี่ยในพอร์ตของเราเนาะประมาณสัก 10%ละกัน Rocket Lab ประมาณสัก 10%เหมือนกัน แต่อยู่ๆ Rocket Lab เนี่ยขึ้นไป 15%ให้การที่จะ rebalance ก็คือเก็บไอ้ส่วน 5%นะครับไอ้เก็บกำไร 5%ตรงเนี้ยนะครับดึงออกมา แล้วให้พอร์ตเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 10%ตามที่เราตั้งเอาไว้ไอ้ 5%ตรงเนี้ยสมมุติว่ากำไรสัก 50,000แล้วกันเอา 50,000 ตรงเนี้ยไปไว้ในทองคำพันธบัตรหรือว่า defensive ไว้ก็ได้นะครับถามว่าทำทำไม เวลาเราไม่รู้เนาะว่าจังหวะ ตลาดเนี่ยมันตกลงมาเนี่ยนะครับจะวันไหนเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า tariff เองเนี่ยก็ไม่ได้มีแผนรับมืออย่างชัดเจนเนาะถ้ามันตกขึ้นมาเนี่ยเราเก็บในตอนที่แพงเอากำไรไปใส่ใน defensive อะนะครับแน่นอนเลยสิ่งที่เราได้คือ เงินไม่ได้หายไปไหน เงินจะไปอยู่ในกลุ่ม defensive แล้วมันจะดันขึ้นมาเอง แล้วเทคโนโลยีเวลามันปรับฐานลงเนี่ยไอตัว defensive เองทองคำเองพันธบัตรเองเนี่ยมันก็จะปรับตัวขึ้นมาพันธบัตรไม่ได้ขึ้น ก็จะเป็นทองคำที่ปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วพันธบัตรเนี่ย เราเอาไปเก็บเนี่ยเราได้ปันผลด้วยช่วงนั้นอยู่ประมาณ 4.25%ถึง 4.5%ก็ดีมียิวใช้มีปันผลใช้ พอเวลาตลาดฟื้นตัวเราก็ย้ายเงินจากพันธบัตรเนี่ยไปเทคโนโลยีก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าการ rebalance ละกันนะครับ เอาแบบง่ายๆอ่ะแล้วก็อาจจะช่วยคลายกังวลเรื่องค่าเงินด้วยนะครับ ยิ่งดอลลาร์อ่อนลงเนี่ย ทองกับบิตคอยก็เลยสำคัญด้วยนะครับ คือมันเป็นตัว hedge แบบธรรมชาติเลยที่ดีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ที่จะเข้าใจได้ไม่ต้องไปนั่งเทรดเองนะครับใน TFEX หรือว่าฟิวเจอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราสามารถ ถือทองคำ hedge ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนได้เลยนะครับ เราขาดทุนค่าเงิน เราก็ได้กำไรจากทองคำให้คิดภาพเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเครียดด้วยนะครับผมก็ทำอยู่นะ เวลาผมได้กำไรจาก tech ผมก็ไปลงทองคำนะครับ เวลามันมีตลาดผันผวนมากขึ้น สงครามการค้า หรือว่าแบบแม้กระทั่ง มีความกังวลจะเปลี่ยนขั้วมหาอำนาจอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะอย่างที่คนกลัวๆกันอย่างช่วงเนี้ยนะครับ ก็ อะไรได้ประโยชน์สินทรัพย์อะไรได้ประโยชน์ล่ะนะครับก็ทองคำกับบิตคอยแล้วจะคิดมากทำไมแล้วก็rotate ไปสิถูกต้องไหม อันนี้คือก็ช่วยเรื่องของค่าเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีปันผลใช้จากธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับพันธบัตรเองเนี่ยดอกเบี้ยธนะตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4 ถึง 4.25%นะครับอย่าง SGOV เนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือน option ที่ไม่มีวันหมดอายุแหละนะครับเราสามารถใช้เอาไป รอจังซื้อหุ้นนะครับเพื่อรอจังหวะแบบอุ้ยตลาดดิ่งๆเลยเงี้ยถอนเงินจากพันธบัตรไปซื้อหุ้นได้นะครับเอาประมาณนี้ คลายกังวลสงครามภูมิรัฐศาสตร์นะครับการเมืองเงินเฟ้อและก็ความไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยทองคำบิตคอยก็จะช่วยได้แล้วก็กลุ่ม defensive ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ยิ่งเงินเฟ้อเนาะ tech ก็จะ sensitivity กับตัวดอกเบี้ยด้วยนะครับ sensitive กับดอกเบี้ยมากๆนะ มาดูต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างการคัดหุ้นไม่ได้ชี้นำการลงทุนนะครับ ตัวอย่างการคัดหุ้นเนี่ยฝั่ง growth ผมก็เลือกมาอยู่ 5 ตัวนะครับ ก็จะมี NVIDIA เนาะอันนี้เรารู้อยู่แล้ว เป็น ผู้นำเนาะด้าน AI infrastructure มีซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ของระบบ CUDA เนาะก็ไม่มีใครเทียบแต่ช่วงนี้ก็ลดการพึ่งพาแล้วก็อาจจะถือ AMD เพื่อ hedge ก็ได้นะครับ แต่ก็ ไม่ได้แผ่วนะ NVIDIA เนี่ยก็มีความร่วมมือจากประเทศนั้นประเทศนี้แล้วก็ ขยายตัวไปยุโรปด้วยอย่าง Broadcom เองก็น่าสนใจเนาะเพราะว่าคนก็มองว่าเป็น NVIDIA 2 ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ Amazon อันนี้ทำทุกอย่างอยู่แล้วเป็น Cash Flywheel โดยแบบ สมบูรณ์นะครับ แม่งทำทุกอย่างจริงๆ สากกะเบือยันเรือรบเลย Tesla นะครับ อันนี้ก็เจ้าพ่อ narrative นะครับ with Elon จริงๆนะครับ เราก็ต้องลุ้น execution นะครับ ว่าเขาจะทำได้จริงๆไหมนะครับ เกี่ยวกับ Robotaxi เอง Optimus เองนะครับ แล้วก็TAM มันจะขยายได้ขนาดไหน กินส่วนแบ่งได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็เราเชื่อมั่นกับตัว Elon ขนาดไหนด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาแล้วกันนะครับ ที่เราจะต้องติดตามดูเรื่อยๆนะครับ Pay Package ใหม่ด้วยที่ดันไปมูลค่าไปถึง 8.5 trillion แล้วก็ Palantir เรารู้อยู่แล้วเนาะ AIP สมองฉลาดมากสำหรับ กลาโหม แล้วก็สัญญา contract รัฐบาลอันนี้ก็ไม่มีข้อกังขาเลย Commercial อีกที่โตขึ้นแบบเกือบ 90%นะครับประมาณนี้อ่ะฝั่ง Defensive เรารู้ว่า Costco MO UNH Lilly ISRG Visa อันนี้คือที่ผมเลือกมานะครับ กลุ่มพวกนี้ไม่ค่อย sensitive กับอะไรกับดอกเบี้ยเงินเฟ้อเศรษฐกิจสักเท่าไหร่เลยนะ ยกเว้นแข่งขันกันเองอย่าง Lilly Novo ก็จะแข่งขันตลอดเวลา แต่ Lilly เรารู้อยู่แล้วว่า Zepbound เองก็ยืนหนึ่งเนาะเพราะว่าเคสคนไข้ที่เพิ่มขึ้น ในแต่ละสัปดาห์เนี่ย Lilly ทำได้ดีกว่า Novo เยอะเลยนะครับ เพราะว่า และยังมียาตัวใหม่อย่าง orforglipron อีกนะครับที่เป็นยาเม็ดลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็ โนโวก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยแล้วเพราะโนโวก็ sentiment แย่ด้วยนะครับ เพิ่งปรับลดพนักงานไป 9,000 คนอะไรเงี้ยนะครับ Costco ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ ลูกค้าหนาแน่นมากนะครับ มี float เป็นของตัวเองนะครับจากสมาชิกนะครับ แล้วก็ฝั่ง 10%นะครับ จะมี BTC ทองคำพันธบัตรอันนี้ยืนพื้นอยู่แล้วในการ hedge portfolio พักเงินกินยิวไปเรื่อยๆนะครับว่า growth 60 defensive 30 แล้วก็ safe haven ประมาณ 10%อันเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมยกตัวอย่างมาเฉยๆนะครับ แล้วก็ผมก็ชอบด้วย คือผมจะถืออยู่ประมาณนี้แหละ ณ ปัจจุบันตอนนี้ tech อยู่ประมาณ 55%ถึง 60%เหมือนกัน แล้วก็ Defensive อย่างที่บอกก็ 30%นะครับ แล้วก็ Hedge Portfolio ก็เอาไว้สัก 10%นะครับ ก็รวมเงินสดด้วยนะครับประมาณนี้ พอเราเข้าใจภาพรวมแบบนี้แล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจธุรกิจอะไรคร่าวๆกัน ผมคัดมาแค่ 5 ข้อเอาง่ายๆเลยนะครับ บริษัทหาเงินยังไง ลูกค้าเป็นใครนะครับ โตยังไง แล้วโตไปอีก เนี่ยมันโตได้อีกไหม โตยังไงต่อนะครับ จะดูจากอะไร และคู่แข่งเนี่ยเป็นใครนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือใช้เงินที่หามาได้ยังไงนะครับผม มาดูกันทีละฝั่งนะครับ มาดูฝั่งของ ใช้เงิน ที่หามายังไงนะครับ คือใช้เงินมาเนี่ยนะครับ มีกำไรแล้วเอาไปทำยังไง ผมก็เลยยกตัวอย่างอย่าง Berkshire Hathaway ของคุณปู่ก็ได้นะครับ เขาได้เงินมาเนี่ยเขาทำอะไร ขยายธุรกิจเนาะ มีซื้อหุ้นคืนอันนี้เราก็รู้คอนเซปต์แล้วอาจจะประมาณนี้นะครับ คู่แข่ง เป็นใคร ผมก็จะยกตัวอย่าง NVIDIA กับ AMD เนาะ เพราะว่าคู่แข่งของ NVIDIA เองก็คือ AMD ใช่ไหมหากบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับหรือตลาดในจีนเนี่ยลดการพึ่งพา NVIDIA มากขึ้น เราก็อาจจะมอง AMD เพิ่มไหมนะครับ เพื่อเป็นการ hedge portfolio ไปในตัวด้วยนะครับ NVIDIA ลง AMD ก็จะขึ้น อย่างวันนี้ มีดีลของNVIDIA ถูกไหมกับ Intel AMD ก็ร่วงมันจะสวนทางกันเพราะเขาเป็นคู่แข่งกันถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรากังวลว่าเราถือNVIDIA แล้วโดนลดการพึ่งพาเราก็อาจจะถือ AMD กับ Intel เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เป็นเรื่องแบบเราคิดแบบอีก step หนึ่งนะครับ ก็เราก็อาจจะถือ NVIDIA ในสัดส่วนที่มากขึ้นก็ได้ เพราะเรารู้ว่ามันแข็งแกร่งถูกไหม AMD ก็ถือในสัดส่วนที่เหมาะสมตามที่เราแบบรับได้แล้วกันประมาณนี้ ไม่ได้อยากให้ปิดใจว่าเอ้ยจะต้องถือเบอร์หนึ่งเท่านั้นอย่างถือ Lilly เองก็ถือ Novo ได้มันก็ hedge เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะเติบโตกันไปพากันไปทั้งคู่แบบ relative นั่นแหละนะครับ มาดูที่หัวข้อโตยังไงนะครับ แล้วโตต่อไปอีกได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ ก็ อันดับแรกเลยไม่ควรเลือกหุ้นจาก PE นะครับ เพราะ PE เนี่ยมันไม่เท่ากับ growth นะครับ ไม่สะท้อนการเติบโต ไม่สะท้อนเงินสดที่แท้จริง ไม่สะท้อนคุณภาพของกำไร หรือว่าโครงสร้างที่ใด ๆ เลยนะครับ อันนี้ไม่ควรดูนะมือใหม่อย่าดู PE นะครับ ผมไม่เคยสอนให้ใครดู PE กับหุ้นเทคโนโลยีสหรัฐแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผิดมากๆนะครับ ไม่ควรนะครับ และอันดับแรกเราดูเรื่องเล่าก่อน narrative นะครับว่าบริษัทเนี่ยเล่าเรื่องยังไงนะครับ ผมก็เลยยกตัวอย่าง Tesla ขึ้นมานะครับ เทสลาเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเล่าเรื่องนะว่าจะทำให้แท็กซี่เนี่ยขับเองได้จาก full self driving เนาะมี Grok AI ที่เข้ามาช่วย แล้วก็รอ XAI Startup ของ Elon เนี่ยเข้ามาเสริม System ในตรงนี้อีกก็จะทำให้ Robotaxi เนี่ยแข็งแกร่งมากๆ อันนี้คือการเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็ Optimus เองเนี่ยก็จะเป็นมูลค่าที่มากที่สุดที่อีลอนพูดด้วยว่า Optimus เองอาจจะมีมูลค่ามากถึง 80%เลยของมูลค่าของ Tesla อย่าง Optimus เองเนี่ยอีลอนก็เล่าเรื่องไว้ประมาณว่ามีไว้เป็นเพื่อนนะครับ พี่เลี้ยงทำงานบ้านได้นะครับ TAM ในการเติบโตหรือว่า total addressable market นะครับ ในการเติบโตเนี่ยมันหลาย trillion มากๆนะครับ แล้วแต่คนประเมินเนาะ แต่เนี่ยมันคือการเล่าเรื่องหา demand runaway ก่อนนะครับ ข้อแรกนะตัว D นะครับ อันนี้เป็น deep framework นะ ไปทีละข้อนะครับ ตัว E E ที่ 2 นะครับ ก็คือ execution เราดูก่อนว่า Tesla เนี่ยมันมี backlog จริงไหมตอนนี้นะครับ Elon โฟกัสกับงานจริงไหม หรือว่ายังอยู่กับ ล่องไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับ ยังอยู่กับ SpaceX บ้าง XAI บ้าง ไม่ตั้งใจทำงานลังแบบ ก็ทำงานไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีแผนแบบที่ไปตาม roadmap ได้จริงอันนี้ก็เรียกว่า ตรวจสอบ execution ด้วยนะครับ พอหลังจากตรวจสอบ execution เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูที่ unit economic นะครับ คุณภาพกำไรแหละนะพูดง่ายๆนะครับ ศักยภาพในการหาเงินนะครับ ว่าตัวเลขเนี่ยมันถูกพิสูจน์ขนาดไหนแล้วนะครับ return on investment capital เนี่ยมากกว่า WACC หรือว่า ต้นทุนเงินทุนมากขนาดไหนนะครับ ถ้ากำไรมันมากกว่าต้นทุนเงินทุนเนี่ยมันก็จะสร้าง economy value add ให้บริษัทได้นะครับ หรือว่าแบบคุณภาพทางเศรษฐกิจให้บริษัทได้นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ อีลอนกำลังทำให้ Economy Value Add เนี่ยมันโดนทำลายเรื่อยๆ จากยอดขาย EV แหละ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการซื้อ Tesla เนี่ยไม่ได้หวังว่าจะ EV จะโตเนาะเราหวัง optionality อย่าง Robotaxi เองอย่าง Optimus นั่นแหละนะครับ คือสิ่งที่เราจะต้องซื้อ Tesla คือเราซื้ออนาคต เราซื้อเรื่องเล่า แล้วเราค่อยมาไล่เช็ค execution กับ unit economic นะครับว่ามันขนาดไหน แล้ว price ตัวสุดท้ายนะครับตัว P คือ price เนี่ยราคาวันนี้ตลาดหวังอะไรอยู่นะครับ เราจะทำ reverse DCF ก็ได้ reverse DCF มันง่ายนะ เอาจริงๆไปศึกษาที่หน้า Facebook ผมก็ได้ ผมสอนอยู่นะครับ เรา reverse เพื่อดูว่าความหวังของตลาดเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะว่าสมมุติว่าเราทำ reverse DCF มาแล้วเนี่ย Tesla เนี่ย ถ้าเราซื้อในมูลค่า enterprise value ประมาณ1 trillion ตอนนี้นะครับตลาดอาจจะคาดหวังนะครับ เราเวลาใส่สมการไปสมมุติ cost of equity ประมาณสัก 12%นะครับ แล้วก็ risk free rate ประมาณ 4% equity risk premium ประมาณสัก 4.3%นะครับของสหรัฐตอนนี้ก็มาดูว่าผลลัพธ์เนี่ยตลาดคาดหวังขนาดไหน ปรากฏว่าตลาดคาดหวังว่า Tesla เองเนี่ยในราคาณตอนนี้ถ้าเราซื้อนะครับใน enterprise value ประมาณ1 trillion กว่าๆเนี่ยนะครับ ตลาดคาดหวังว่า Tesla จะต้องทำรายได้ถึงปีละ1แสนล้านเหรียญ อันนี้สมมุตินะครับ แล้วคุณเชื่อไหมว่า Tesla เนี่ยจะสามารถทำในระดับนี้ได้ ถ้าหากคุณซื้อในราคาตอนนี้ ถ้าคุณซื้อความฝันที่ว่าจะทำได้1แสนล้านเหรียญต่อปีได้นะครับสำหรับ Tesla ในราคานี้คุณสามารถซื้อได้เลย แปลว่าคุณเชื่อว่า execution unit economic ของ Tesla เอง หรือว่าแม้กระทั่ง demand runaway เนี่ยมันสามารถไปต่อได้ อันนี้คุณก็จะซื้อไอเดีย แปลว่าคุณซื้อในราคาที่อาจจะถูกก็ได้นะปัจจุบัน เพราะว่าคุณซื้อความหวังจากสมการที่ลองคิดขึ้นมาจาก reverse DCF อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ ก็ไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายนะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ ไม่ได้ชี้นำการลงทุนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ไปดูหัวข้อต่อไปนะครับลูกค้าเป็นใครนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ Costco นะครับเราผมยกตัวอย่าง Costco ขึ้นมานะครับลูกค้าส่วนมากเป็นใครนะเราจะรู้เลยว่ากลุ่มส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นชาวอเมริกาเชื้อสายเอเชียนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มจะเป็นลูกค้า Costco มากกว่าด้วย มากกว่าเชื้อสายอเมริกันแบบแท้ๆนะครับ ครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ แล้วก็มีรายได้ปานกลางไปถึงสูงเลย แล้วก็ซื้อของในปริมาณที่มากนะครับเพราะยิ่งซื้อมากก็ยิ่งราคาถูกนะครับ ลูกค้าก็มองความคุ้มค่าซื้อของปริมาณเยอะเนี่ยมันมีรายได้มั่นคงด้วย แล้วก็มีแบรนด์ loyalty ด้วยนะครับ อันนี้คือลูกค้าเป็นใครนะครับ แล้วบริษัทหาเงินยังไง Amazon นั่นแหละหาเงินทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะครับ ง่ายสุดๆแล้วนะครับ โลก Amazon มีหมดนะครับe-commerce ใช่ไหม marketplace physical store Amazon AWS Amazon Ads Prime อะไรอีกอะขายของสดนะครับ โอ้โห แม่งทำทุกอย่างมี Kuiper อีกHealthcare Amazon Clinic นะโดรน Humanoid ที่ใส่ที่ไปบริหารงานใน Fulfillment อย่างเงี้ยโอ้โห แม่งเยอะนะครับAmazon ผมก็เลยตอบง่ายที่สุดแล้วอ่ะก็ประมาณนี้นะครับรีวิวทั้งหมดนะครับว่าคัดหุ้นคัดยังไงปั๊บแล้วต้องดูอะไรบ้าง ก็สามารถไปดาวน์โหลดลิงก์ใต้ Facebook ของผมได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัว Canva ไว้ภาพมันจะได้ไม่แตกนะครับ เพราะว่าภาพมันใหญ่มากๆ แล้วก็ใช้เวลาทำนานมากนะครับผมเพราะว่ามือใหม่มากกับการตัดต่อ แต่ว่าที่คุณฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า โอ้เชี่ยแม่งยากว่ะนะครับมันวุ่นวายมากเลยนะครับ แล้วคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้มีเวลานะคุณเป็นพนักงานประจำหรือว่าคุณอยากแค่ออมเงินนะครับ คุณมอง S&P 500 ก็ได้เนี่ย เพราะผมก็คัดหุ้นจาก S&P 500 เหมือนกัน ถูกต้องไหมก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียว่าถือ S&P 500 เลยก็จบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำหนัก overweight ก็อยู่ประมาณ 36%เนี่ยก็จะเป็น Mag 7 ก็เหมือนคุณถืออนาคตของโลกเทคโนโลยีไปเรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับ ถ้าคุณไม่อยากถือรายตัวจริงๆนะครับ ก็ถือ S&P 500 ของ SCB ก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องถือ SCB เพราะว่า ถ้าคุณเป็นคนที่กังวลค่าเงินนะครับ กังวลภาษีกำไรแบบนำเข้าคุณอยากขายก่อน 10 ปี 20 ปีข้างหน้า ถ้าขายมาก็ไม่อยากโดนภาษี เพราะฉะนั้น ตอบโจทย์คุณมาก ๆ เลยก็ถือ SCB S&P 500 Class A ได้เลยนะครับ มี hedge ค่าเงินด้วย เวลาขายเนี่ยกำไรก็ไม่ต้องมาคำนวณภาษีนะครับ ง่ายๆเลยนะครับของ SCB แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นถึง 30 กันยายนด้วยนะครับ ตัว Front End Fee หรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้า InnovestX ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็ใต้คอมเมนต์ Facebook เนาะแล้วก็ใต้ลิงก์ YouTube ด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับการ รีวิวสำหรับการคัดหุ้นนะครับแบบง่ายแล้วกันแต่ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการเข้าใจทีละ step ทีละ step ก็ลองอ่านแผนผัง flow chart ที่ผมทำเอาไว้ให้แล้วกัน ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่ยังไม่มีโบรกเกอร์ดีๆนะครับ ก็นับ ผมก็แนะนำ SCB นะครับ InnovestX นั่นแหละนะครับ ก็สามารถซื้อหุ้นเวียดนามได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Russell 2000 ก็มีเหมือนกันนะครับเผื่อต้องการแบบหุ้นเล็กเอาไปคัดนะครับแล้วก็อยากถือ Russell 2000 ก็ในช่วงที่ Momentum ดีๆตลาดกำลัง rebound เนี่ยหุ้นเล็กก็วิ่งเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเหมือนกัน SCB ตัว SCB RS 2000 Class A นะครับ Hedge ค่าเงินด้วยก็สบายชิวๆนะครับ ไม่ต้องกังวลภาษีอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์ Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามเลยถ้ามีเวลานะ แล้วก็เห็นคอมเมนต์จริงๆนะครับ <laughs> บางทีมัน run เยอะมากๆ ก็วันเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการคัดหุ้นสำหรับมือใหม่ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ